สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมบรรยากาศกันนะคะทุกคน ตะวันขึ้นนะคะแต่หนาวมากลมแรง นะคะพระอาทิตย์ หนาวมากค่ะทุกคน หนาวมากหนาวมาก ชมบรรยากาศกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หงส์อยู่ตรงโน้นสองตัว นกก็เยอะนะคะทุกคน ดูค่ะหงส์เยอะมาก ให้ขาวไปหมดเลยค่ะ หงส์ทั้งนั้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆให้ขาวไปหมดเลยดูนกนางนวลค่ะ <laughs> เยอะมากเต็มท้องฟ้าเลย เยอะมากหยุด ไปตรงไหนก็นกนางนวลนี่เยอะจริงๆค่ะทุกคน ชมบรรยากาศกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ตื่นแต่เช้าไปทำงานก็ โอ้ไม่คุ้มกับที่ตื่นไปทำงาน งานไม่มีค่ะทุกคน น้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ดน้อยน้องเป็ดน้อยสองตัวนั้นก็ทำอะไรกันคะทุกคนเห็นไหมคะ <laughs> นั่นนั่น โอ้ หงมานะคะ เสียงดังมาเลย สี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะมีตัวนี้ตัวใหญ่มาไล่สองตัวโน้นนะคะทุกคน <laughs> แบ่งกันกินแบ่งกันกิน มันมาหลาย โอ้ยน้องเป็ด แรนนิ่ง <laughs> เป็ดบินมา เป็ดแรนนิ่ง <laughs> นอนค่ะ เธอไม่ต้องมาหาฉันหรอก ขนมปังฉันก็หมดแล้วแหละ อ่ะฉันให้เธออันสุดท้าย ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะไปค่ะ หมดแล้วค่ะขนมปังหมดแล้วค่ะทุกคน เอามาแค่ถุงเดียวค่ะ ซื้อนานแล้วน้องเป็ดอดค่ะ น้องเป็ดมาที่หลังอดนะคะ โอ้ยคิดฮอดบ้านพี่น้อง อีกจักมื้อล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีก5 มื้อ อีก5 มื้อ6 มื้อก็อยู่เมืองไทยแล้วค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยวันอาทิตย์เด้อค่ะ อาทิตย์เช้า วันอาทิตย์เช้าเด้อค่ะ มาเจอกันได้นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครอยากเห็นก็มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาพ้อกัน โอ้ย ฉันบ่มี เธอจะย่างมาจั่งซี้ เธอจะย่าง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 ว่าซั่น <laughs> จะย่างมาหาฉันจั่งซี้ เบิ่งดูค่ะเพิ่นลอยในน้ำ โอ้ย ลมเบิ่งดูค่ะลม แดดหลาย แดดก็บ่ออก ออกก็หนาว เบิ่งเป็ดน้อยดูค่ะ พี่น้อง เอาลาบสักโตสองโตบ่ สิแซ่บเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆว่าซั้น <laughs> คนเรานี่ก็หาแต่แนวกินเนาะค่ะ หาแต่แนวกิน หาแต่แนวอยู่ โอ้ยเนาะ ไปแล้วค่ะ เพิ่นไปแล้วบ่มีอาหารให้เพิ่น เบิ่งดูค่ะน้องเป็ด อย่างนั้นขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อค่ะ Thank you to everyone <laughs> ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ